นี่พี่น้องเห็นแล้ว เห็นคุณแม่ลูกแฝดแล้ว กำลังจะอาบน้ำ อันนี้แอบถ่ายในห้อง ห้องน้ำนะคะ <laughs> ขึ้นมาแป๊บเดียวเขาก็ลงมานะคะ เนี่ยคุณแม่ลูกแฝด ลูกเขากำลังเล็กๆอยู่นะคะ ออกลูกเขาจะคลอดตอนประมาณต้นมิถุนายนนะคะ จะเห็นทุกปีนะคะ ตัวนี้จะมีแฝด จะได้ลูกแฝดทุกปี โซนนี้เขาไม่ให้พรานมายิงนะคะ กวางก็เลยเยอะ เห็นหมอกบ่พี่น้อง เบิ่งนะ ลมมันพัดเนาะ มันจะเป็นหมอกนะคะ เห็นบ่ เหมือนควันบ้านเรานะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นหมอก บ่แม่นว่ามีคนสุมไร่เผาไร่นะ ไม่ใช่นะ มันเป็นหมอก หมอกเย็นๆนะคะ ถ้าเราไปยืนอยู่มันก็จะเย็นๆ บางทีเปียกนะคะ หญ้างามเนาะ กวางก็อ้วน นี่แหละ เห็นแล้วปีนี้ ปกติเขาจะเดินเส้นนี้ เลาะเส้นนี้นะคะ ประจำ แต่ว่าปีนี้ป้าขยับไอ้ตัวกันกวางเนาะ ตัวสัญญาณปิ๊บปิ๊บ ไม่ให้เขามากินดอกไม้กินผักเนาะ มันก็เลยรบกวนเขา มันจะทำให้เขาปวดหูเนาะ เขาก็เลยไม่มา แต่อันนี้ก็มาเห็นแล้วนะ โอเค เห็นแล้วพี่น้อง นางได้ลูกทุกปีนะคะ คุณแม่ลูกแฝด อ้วนจ้ำม่ำนะคะ อันนี้ตรงรอยจุดๆ ถ้ากวางตัวเล็กๆ เขาจะเป็นรอยจุดๆอยู่นะคะ เหมือนหมูป่าเนาะ แต่อันนี้เริ่มจะจางๆแล้ว เริ่มจะไม่เห็นจุดแล้วนะคะ โอเค ไปละพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ